นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับมาอัปเดต ตอแก้วมังกรนะครับกราฟ นะครับพวกเมมนะครับตระกูลเมม นะครับ แล้วก็มี หัวสีนะครับ ใช้ตอแก้วมังกรสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับ บางส่วน นะครับ อายุก็ประมาณ1สัปดาห์นะครับ ก็จะมีตรงนู้นด้วย ตรงนู้นก็1สัปดาห์นะครับ1สัปดาห์ถึง2สัปดาห์นะครับ ผมจะกราฟหัวท้ายนะครับ กราฟ ก็คือ1หน่อเนี่ยกราฟได้2ตอนะครับ ตัดครึ่งกราฟเลยนะครับ ไอ้ส่วนที่มันติด เนี่ยมาดู ส่วนที่มันติดแล้ว ก็จะประมาณนี้อันนี้กำลังแตกหน่อนะครับ ส่วนของก้นมันนะครับ ท้ายหน่อเนี่ย อันนี้คือติดหน่อแล้ว ติดแล้วนะครับกำลังแตกหน่อออกมานะครับ นี่ก็ผมก็จะคลุมถุงไว้นะครับ เพื่อป้องกันความชื้น นะครับ ป้องกันความชื้น นะครับ เมื่อถึงประมาณเทคนิคส่วนตัวนะครับ เมื่อถึงประมาณ1เดือนนะครับ1เดือนผมก็จะเอาถุงออกนะครับ ในส่วนในระหว่างนี้ก็กันความชื้นนะครับ ที่มันจะเข้ามานะครับ อันนี้ก็จะเอา ใส่กระถางนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวสี เดี๋ยวผมจะอัปเดต ให้ชมเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือส่วนท้ายเห็นไหมครับ ส่วนหางนะครับ ส่วนก้นของตอของหน่อนะฮะ เนี่ย ติดแน่นอนครับ อันนี้คือกราฟแบบ ประหยัดนะครับ แล้วก็เป็นการช่วยขยายเพิ่มพันไม้ของเรานะครับ ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะ เป็นตอสามเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะ นี่มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็มีนะครับ <laughs> เรื่อยๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นไอ้พวก อะไรนะด่างนะครับ ยิ้มด่างนะครับ ตอแก้วมังกรก็จะเป็นตอสีขาวกับสีแดง นะครับ บางส่วนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ กำจัดเพี้ยด้วยนะครับ เพราะว่าสังเกตดูได้ก็อาจจะมีบางส่วนนะครับ ที่มีเพี้ยเอ้ตัวนี้ใช่ ไอ้นี่ไหม
อื
LB ไหม
ม ไม่
ไปพอละ
เนี่ยตัวนี้สวย
ไปพอแล้ว อัปเดตทำ